รายงานผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 ปีงบประมาณ 2567 นำเสนอโดยนางสาววันเพ็ญเจริญราษฎร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุ่งหวาย ข้อมูลโรงเรียนคำขวัญโรงเรียนสถานศึกษาปลอดภัยพัฒนาแหล่งเรียนรู้สู่ห้องเรียนคุณภาพปรัชญาโรงเรียนสุวิชาโนภวังโหติผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญอัตลักษณ์โรงเรียนซื่อสัตย์ประหยัดพอเพียง เอกลักษณ์โรงเรียนภูมิทัศน์ร่มรื่นพื้นที่เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านบุ่งหวายมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 149 คนระดับประถมวัยจำนวน 35 คน และระดับประถมศึกษาจำนวน 114 คน โรงเรียนบ้านบุ่งหวาย มีบุคลากรจำนวน 13 คน นำโดยนางสาววันเพ็ญเจริญราษฎร์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบุ่งหวาย ผลการปฏิบัติงาน
พลังความ
องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน
ล้อมดวงจิต
มีการประชุมปรึกษาหารือกับคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน
ถิ่นแผ่นดินไทย
และมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย
โบกสวัยไม่ไหว
1.2 การจัดทำแผนพัฒนาและหลักสูตรสถานศึกษา
ให้ตะการมัน
โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์คือพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนคุณภาพ
แต่ความดี
เพิ่มโอกาสการเข้าถึงการศึกษา
คีเถิด
เน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนจากชุมชน และได้กำหนดพันธกิจให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาพัฒนากระบวนการจัดการเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน
กษัตริย์
มีการจัดเตรียมวิเคราะห์ออกแบบกิจกรรมเลือกสื่อและเครื่องมือในการวัดและประเมินผลและนำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้
คมให้เกรียง
จากการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันทักษะวิชาการระดับกลุ่มจำนวน 14 กิจกรรม และรางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่จำนวน 2 รางได้แก่การแข่งขันกิจกรรมสืบคันลองท่องจำบทอาขยานป.4 ป.6 และกิจกรรมแข่งขันเล่านิทานป.4 ถึง 6 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีกิจกรรมนิเทศภายใน ได้แก่ 1. การเยี่ยมชั้นเรียนและสังเกตการสอน 2. การศึกษาดูงาน และ 3. การประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้
โบกสะบัด
มีการจัดกิจกรรม PLC สัปดาห์ละ 1 ครั้งแบ่งกลุ่ม PLC เป็น 2 กลุ่มแยกตามระดับช่วงชั้น 2. ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา
จำใส่ใจ
2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
เป็นผู้มี
2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนมีการจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนมีการติดตามและประเมินผล มีรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง
ต่อไปเจ้าเป็นพลังความหวังไทย
2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนมอบทุนการศึกษา
ชาติศาสน์กษัตริย์
แนะแนวเยี่ยมบ้าน
ศูนย์รวมใจ
ดูแลเด็กพิเศษ
ชาวประชาที่ยิ่งใหญ่
จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะอาชีพเช่นกิจกรรมลูกเสือ
ล้อมดวงจิต
10 กิจกรรมได้แก่ 1 ลูกเสือต้านทุจริต
สร้างสังคมให้เกรียงไกร
2 ลูกเสือจิตอาสา
ทดแทนถิ่นแผ่นดินไทยใฝ่ทำดี
3 ลูกเสืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อม 4 ลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์
แดงน้ำเงินโบกสวัยไม่ไว้วัน
5 ลูกเสือโอท็อป 6 ลูกเสือต้านยาเสพติด
สร้างเด็กไทยให้ตระการมันศักดิ์ศรี
7 ลูกเสือพอเพียง 8 ลูกเสือโคดิง 9 ลูกเสือสร้างการดี
ลูกบว
และ 10 ลูกเสือส่องธรรม
ขอลงทำแต่ความดี
3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม
สามัคคีเถิดบุงไว้คู่ไทย
3.1 กำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีแผนปฏิบัติงานสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหารโดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่าและมีการนำไปปฏิบัติจริงซึ่งบรรลุผลตามค่าเป้าหมาย 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรม
เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์
ในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษานำนวัตกรรมมาพัฒนาสถานศึกษาได้แก่ 1 ไม้ไผ่ทองคำ 2 ขุดบ่อทองจากกองขยะ 3 โรงเรียนวิถีลูกเสือ 4โครงการพัฒนาการอ่านการเขียน
สร้างสังคมให้เกรียงไกร
Hello Model
ทดแทนถิ่นแผ่นดินไทยใฝ่ทำดี
5 ห้อง Learning Center ไม้ไผ่ทองคำน้อมนำพระบรมราชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 สู่ฐานพอเพียง
แดงน้ำเงินโบกสวัยไม่ไว้วัน สร้างเด็กไทยให้ตระการมันศักดิ์ศรี
แบ่งฐานการเรียนรู้เป็น 4 ฐานได้แก่ 1 สถานีบุกเบิก 2 เกษตรทฤษฎีใหม่ 3 ห้องเรียนโอท็อปและ
แต่ความดี
4 บริษัทสร้างการดี
สามัคคีเถิดบุงไว้คู่ไทย
ขุดบ่อทองจากกองขยะคือการนำเศษใบไม้มาทำเป็นปุ๋ยหมักและเก็บขยะเช่นขวดน้ำพลาสติกมาขายให้บริษัทสร้างการดี
สามัคคีเถิดบุงไว้คู่
โรงเรียนวิถีลูกเสือวินัยสร้างคนสร้างงานสร้างชาติ โครงการพัฒนาการอ่านการเขียน Hello Model โรงเรียนต้นแบบการพัฒนาการอ่านการเขียนเพื่อแก้ไขปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ ห้อง Learning Center เป็นห้องเรียนที่ทันสมัยเป็นแหล่งสืบค้นข้อมูล ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่ายเช่นทหารจิตอาสาอุบลราชธานีร.6001 ร่วมงานบุญผเวทวัดบ้านบุ่งหวายร่วมแสดงผลงานในกิจกรรมวันเด็กกับองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งหวาย
แดงน้ำเงินโบกสะบัดเป็นสง่า ชาวประชาเชื่อมั่น
สถานศึกษาปลอดภัยโรงเรียนมีการวางแผนความปลอดภัยโดยเชิญกรรมการสถานศึกษามาร่วมประชุม
และเลื่อมใส ผู้แสดงจำใส่ใจ
ได้ดำเนินการปรับปรุงกล้องวงจรปิดจัดทำทางม้าลายหน้าโรงเรียนปรับภูมิทัศน์โรงเรียนให้สะอาดร่มรื่น
โรงเรียนบ้านบุงหวายของ เรา เรียนให้รู้เป็นผู้มีคุณธรรม
5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นวิทยากรลูกเสือระดับจังหวัดวิทยากรฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือหลักสูตรวิชาผู้กำกับลูกเสือ
ลึกล้ำภูมิปัญญาไทยไม่อับ
BTC และ ATC
แต่วัยเยาว์
เป็นวิทยากรปปช.จังหวัดอุบลราชธานี
ต่อไปเจ้าจะเป็นพลังความหวังไทย
เจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา
เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์
การประชุมอบรมสัมมนาได้แก่เข้าร่วมประชุมออนไลน์การชี้แจงบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย
ชาที่ยิ่งใหญ่
ร่วมประชุมโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและพัฒนาท้องถิ่นโดยมีสถาบันอุดมศึกษาเป็นพี่เลี้ยงณโรงแรมสวิสโซเทลกรุงเทพรัชดา
ล้อมดวงจิต สร้างสังคมให้เกรียงไกร ทดแทนถิ่นแผ่นดินไทยใฝ่ทำ
และอบรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาณห้องประชุมไซทอง
แดงน้ำเงินโบกสวัยไม่ไว้วัน
องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา
สร้างเด็กไทยให้ตระการมันศักดิ์ศรี
ด้านการบริหารงานวิชาการ
ลู
มีการวางแผนงานด้านวิชาการโดยการรวบรวมข้อมูลและกำกับดูแลนิเทศและติดตามเกี่ยวกับงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคลส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของบุคลากร ด้านการบริหารงานงบประมาณมีการบริหารจัดการด้วยระบบ SMSS มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ ด้านการบริหารงานบริหารทั่วไปสถานศึกษามีความปลอดภัยสะอาดร่มรื่น มีกล้องวงจรปิด
รวมใจชาวประชาที่
กรรมการสถานศึกษาร่วมดูแลความปลอดภัยในวันหยุดราชการและภาคกลางคืน
สร้างสังคมให้เกรียงไกร
องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรม
ทดแทนถิ่นแผ่นดินไทยใฝ่ความ
และจรรยาบรรณวิชาชีพ
แดงน้ำเงินโบกสวัยไม่ไว้วัน
ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดีมีจิตอาสาจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวม
สร้าง ไทยให้ตะการมันศักดิ์ศรี
มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัติ
สามัคคีเถิดบุงไว้คู่ไทย
ดำรงเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
สามัคคีเถิดบุงไว้คู่
จบการนำเสนอขอบคุณค่ะ